ครับเรายังอยู่ในประเด็นเรื่องการอ่านนะครับความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารมากเพราะมันเป็นอุปนิสัยอย่างหนึ่งของความเป็นคนในชาติ
ครับ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ฟื้นฟูสุขภาพ mornoppornt
ครับ
นะฮะท่านสนใจว่า จะช่วยให้คำชี้แนะมีผลิตภัณฑ์อะไรจำหน่ายจะช่วยฟื้นฟูสุขภาพอะไรได้บ้างก็เข้าไปที่เว็บไซต์
ครับ ก็อ่านได้ด้วย
ครับ
นะครับถามได้ด้วยเราพูดถึงการอ่านก็อ่านในเว็บไซต์ www
อ่านในเว็บไซต์ได้
ครับ mornopporn.com ได้ด้วยครับ
ครับ ก็อย่างที่เบรกที่แล้วเราคุยกันนะอาจารย์นะคือบางทีการประกาศเป็นวาระแห่งชาติทำกิจกรรมอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดทำสัปดาห์หนังสือปีแล้วก็ตั้ง2หนนี่ยังไม่นับสำนักพิมพ์ใหญ่ๆเขาก็จัดของเขาเองต่างหากอีกนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
มติชนจัดเองอมรินทร์พรินติ้งจัดเอง
ครับ
ใครต่อใครจัดเองเป็นสัปดาห์ของเขาเองต่างหากอีก
ครับ
เขามีก็มีหัวหนังสือเป็นร้อยร้อยเป็นพันๆหัวเนี่ยนะ
อืม
ครับ
ก็มันจะถามว่ามันจะกระตุ้นทำให้คนอยากอ่านไหมบางทีมันก็คงได้บ้างนิดหน่อยนะอาจารย์
ครับ
แต่มันเอาเข้าจริงบางทีนิสัยรักการอ่านบางทีมันจะต้องปลูกฝังกันมาตั้งแต่
เด็ก
ครอบครัว เด็กมันรักการอ่านไม่ได้หรอกครับถ้าคนในบ้านมันไม่อ่านกัน
อืม
แค่นี้เองฮะมันแล้วเด็กผมว่าเราต้องสอนให้เด็กรู้จักอ่านให้ถูกเล่มด้วย
อืม
เพราะการ์ตูนที่อาจารย์ว่าเนี่ยบางทีประเทศที่เจริญแล้วมันอ่านเยอะเขาก็ผลิตหนังสือขยะเยอะเหมือนกันนะอาจารย์อย่างญี่
ครับ อ่า
ครับ
ปุ่นเนี่ยการ์ตูนลามกนี่เยอะมาก บางทีเราเห็นเด็กอ่านการ์ตูนเนี่ยบางทีไปดูให้ดีนะอาจารย์การ์ตูนลามกเลย
ครับ ครับ
เด็กอ่านแล้วนี่ยิ่งเสียหายเลยนะแต่โอเคละในชั้นนั้นเอาไว้ก่อนเป็นซับซ้อนไปอีกแต่ในชั้นนี้ว่าทำไงให้เด็กรักการอ่าน
อืม อืม ครับ
คืออย่างคนที่จะซื้อหนังสือเนี่ยต้องมีกำลังซื้อจริงๆนะ
ครับ
ถ้าคนปกติจะซื้อหนังสือสักเล่มนึงต้องอยากได้จริงๆนะเพราะหนังสือมันแพง
อืม
200 บาทนี่มัน
ครับ
บางทีมันกินข้าวได้หลายวันนะ
ครับ
แต่หนังสือเล่มหนึ่งอย่างเงี้ยจะเอาความต้องคิดแล้วคิดอีกถึงจะซื้อต้องทำให้หนังสือเนี่ยมันราคาถูกลงให้ได้
ครับ
นะอันนี้หนึ่งแล้ว
อืม
สองบางทีรัฐบาลอาจจะคิดว่าส่งเสริมการอ่านเช่นเปิดห้องสมุดตรงโน้นตรงนี้ชุมชนเนี่ยนะ
อ่า
ไปดูเลยในห้องสมุดนี่เงียบมากเลย
เงียบ
เงียบคือ
เอามันต้องเงียบสิครับถึงจะอ่านได้
ไม่
มันเงียบ
คือไม่มีคน
มันเหงาด้วยไงอาจารย์ไม่เงียบอย่างเดียว
แมวยังไม่มีเลยอ่ะ
ครับ
ก็เพราะฉะนั้น คืออย่างแค่เปิดนี่มันไม่ได้มันต้องมีการรณรงค์ส่งเสริมเช่นจัดกิจกรรมอะไรที่ห้องสมุดนะแข่งขันประชันประกวดอะไรเกี่ยวกับเรื่องการอ่านนะตอบปัญหาหรือคนเข้าห้องสมุดแล้วประทับตาแล้วมารับรางวัลมันต้องมีทำอะไรให้คนเข้าไป
ครับ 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 มีปัญหาแม้กระทั่งสถาบันการศึกษาดังๆระดับมหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศเลยครับพวกห้องสมุดเนี่ยเพราะเข้าไปในห้องสมุด
ครับ
เราจะไม่ค่อยเห็นคนอ่านหนึ่งนั่งคุยกัน
ครับ
โทรศัพท์เล่นคอมพิวเตอร์ search หาหนังสือ นอน
คือ
ผมเห็นนอนอยู่เยอะมากนักศึกษาปี 1 ถึง 4เนี่ย
ห้องสมุดมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนเนี่ย
มหาวิทยาลัย
ผมยังถือว่า
ครับ
ยังไงก็ต้องมีคนเข้าเพราะว่า
อ่า
ถูกอาจารย์เนี่ย
ครับ
นะบังคับให้เข้าไปเพื่อค้นคว้าอะไร แต่มันไม่ได้เป็นการส่งเสริมการอ่านเนี่ย
ครับ
การส่งเสริมการอ่านก็คือต้องเอาหนังสือเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดชุมชน
อืม
เป็นห้องสมุดขนาดย่อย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 อยู่ตามชุมชนนะ
ประชาชน อืม
อันเนี้ยเขาทำแล้วเขามีนโยบายอยู่ทำได้ในระดับหนึ่งแล้วแต่แค่นั้นมันไม่ครบวงจรเนี่ย
ครับ
ห้องสมุดไปตั้งหมกไว้เนี่ยนะแล้วมันเงียบอ่ะมันไม่มีใครไปอ่านอ่ะ
ครับ
มันต้องไปกระตุ้นไปสร้างแรงจูงใจบางอย่างไปจัดกิจกรรมไปส่งเสริมไปชิงรางวัลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ให้คนเข้าไปอ่านไม่งั้นคุณลงทุนไปก็ศูนย์เปล่าเข้าไปอีกลงทุนเพิ่มกิจกรรมเข้าไปอีกหน่อยนึงให้มันครบวงจร คือจุดที่จะส่งเสริมการอ่านเนี่ยก็คือต้องไปยัดเยียดความรู้ให้ใกล้ชิดชุมชน
อ๋อ
ให้ใกล้ชิดบุคคลมากที่สุด
ครับ
หอสมุดแห่งชาติหนังสือดีๆเยอะ
ครับ
จำนวนก็มหาศาลของดีก็เยอะแยกหมวดแยกประเภทแล้วใครจะถ่อสังขารไปจากมีนบุรี
ครับ อย่างเงียบ อ่า
ใครจะมาจากราชบุรี
ครับ
นะมันไม่ใช่ไงตรงนั้นเอาไว้เป็นคลังสำหรับนักค้นคว้าจริงๆ
แล้วเราพวกมืออาชีพที่จะเป็นบรรณารักษ์ก็น้อย
ครับ
อืม
บรรณารักษ์ ส่วนใหญ่ที่นั่งอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้ไม่ค่อยรู้ละ วันๆนั่งแผ่รังสีโง่อยู่ในห้องสมุดอยู่
<laughs> นี่เลยครับแพทย์รังสีโง่
มันมีอาจารย์ผมอยู่คนหนึ่ง นะเป็นอาจารย์ท่านเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่า เป็นอาจารย์ที่เก่งมากสอนวิชาเคมีตั้งแต่สมัยมัธยมเนี่ย
ครับ
นะเป็นนักปรัชญาเวลาสอนอะไร นะก็จะมีปรัชญาแทรกปรากฏว่าท่านเป็นนักอ่าน นะทำไมท่านถึงเป็นได้แบบนั้นเราก็ไปดูที่บ้านท่านเนี่ย ข้างนอกนี่ดูโทรมมากเลย
อืม
นะดูซอมซ่อเลย นะ ก็พอเข้าไปข้างในนี่ตกแต่งดีทาสีอะไรสวยงาม บอกอาจารย์ ทำไมอาจารย์ทาสีข้างในเสียสวยเลยทำไมข้างนอก
ไม่ทำ
โอ้โหดูสภาพดูไม่ได้เลย อาจารย์บอก มันความสุขของผม ในบ้านเนี่ยมันเป็นความสุขของผม ถ้าผมทาสีนอกบ้านเนี่ยมันเป็นความสุขของคนอื่น
เออ
<laughs>
ก็ถูก
เป็นความจริง
ครับ
แล้วอาจารย์ทำไมไปโน่นไปนี่ไม่เห็นปิดบ้านเลย
อืม
ไม่เห็นปิดบ้านเลยไม่กลัวขโมยเข้าบ้านเหรอ อ๋อผมไม่กลัวหรอก เพราะบ้านผมเนี่ยมันมีแต่หนังสือ ขโมยเข้าไปขโมยหนังสือไปอ่านก็ดีมันจะได้มีความรู้ขึ้นมาบ้าง
<laughs> เออ
บ้านมีแต่หนังสือไม่สะสมไม่อะไรเลย
ครับ
มีอาชีพสอนหนังสือนักเรียน นะ แล้วก็อยู่แค่นี้ เนี่ยชีวิตคนก็แค่นี้แต่เขามีปัญญาจากการอ่าน
อืม
นะ ผมเลยบอกเอาละวิธีจะส่งเสริมให้คนอ่านหนังสือเนี่ยมันต้องยัดเยียดเข้าไป
ก็คือ เข้าไปในชุมชน
นะเพิ่มช่องทาง เปิดโอกาสให้คนได้อ่าน ไม่ว่าจะลดราคาหนังสือลง นะให้หนังสือไปใกล้ชิดคนมากขึ้น นะนี่เป็นวิธีแต่รัฐบาลยังไม่ได้ทำถึงขนาดนี้
ในสถานศึกษาก็ด้วยนะอาจารย์
ครับ
เพราะว่าในสถานศึกษาซึ่งดูเหมือนว่าจะมีห้องสมุดมันก็ยังไม่ได้เข้าเป้าว่าจะส่งเสริมการอ่าน
อืม
ครับ
เอางี้ดีกว่าอาจารย์ลูกผมเรียน2ภาษาตอนประถมเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ปรากฏโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเก็บค่าเทอมแพง
ครับ
เพราะเราจะเห่อไบลิงกัลเนี่ยนะ เก็บมันมีเก็บค่าห้องสมุดด้วยอาจารย์ปีนึงเป็นพันด้วยนะไม่รู้จำไม่ได้ว่ากี่พัน
ครับ แต่ไม่เคยได้ใช้
แต่อาจารย์เชื่อไหมห้องสมุดเนี่ยเป็นห้องที่ติดแอร์ด้วยนะแต่ไม่เคยเปิดแอร์เลยอ้างว่าเปลือง
อืม
อืม
เป็น
เด็กมันก็บอกไปนั่งกันก็ร้อนเพราะมัน
ฮะ
เป็นห้องที่มันอับอาจารย์
ครับ
พอโวยวายผู้ปกครองไปโวยก็เปิดบ้างปิดบ้าง นะแต่ที่ช้ำใจก็คือว่า
อืม
มีบางช่วงเป็นเวลานานเป็นเดือนๆหรือเป็นเทอมเลยคือไม่เปิดเลยอ้างว่าบรรณารักษ์คนเก่าไม่มีออกไปแล้วหาคนมานั่งไม่ได้
ครับ
เด็กจะไปห้องสมุดนะอาจารย์ก็ไปไม่ได้ อยากจะไปนั่งค้นรื้ออะไรก็ไปไม่ได้แต่เก็บเงินเราไปแล้วหลายหลายตังค์
อืม
นี่ขนาดในโรงเรียน
นี่ขนาดในโรงเรียนอาจารย์แล้วเด็กจะรักการอ่านได้อย่างไร
ไม่ให้ความสำคัญเพียงพอ
นี่ไงอาจารย์แล้วพอไปผุดดูถึงในสถาบันที่ใหญ่ขึ้นอย่างมัธยมหรืออุดมศึกษาเนี่ยผมว่าก็เหมือนกันแหละห้องสมุดมันก็ไว้เป็นที่เก็บหนังสือนะอาจารย์ไม่ได้สั่งมากกรรมการอ่านอะไรมีหนังสือสมัยใหม่ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตไม่ค่อยได้นำเข้ามาระบบบรรณารักษ์
ครับ
นะคือการสอนหนังสือไม่ได้ทำให้เด็กไทยเนี่ยอาจารย์เข้าห้องสมุดเพื่อไปค้น
อา
สอนใน textbook ก็ textbook มีแล้วอาจารย์จะไปค้นให้มันได้สวรรค์วิมานอะไรอ่ะ
อา
เนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าจะต้องปรับการเรียนการสอนให้เด็กเข้าห้องสมุดเพื่อค้นข้อมูลมากขึ้น
ค้นคว้า
ครับ
ค้นคว้ามากขึ้นนี่เอาในตำราอาจารย์เอาแต่ใน
เอง
textbook แล้วมันก็พอแล้วนี่อาจารย์เด็กก็ไม่ต้องค้นคว้าอะไรอีกแล้ว เพราะ
ครับ
ในยิ่งปริญญาโทนะอาจารย์รู้ไหม concept ปริญญาโทในต่างประเทศเนี่ย ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยตัวจริงนะ
ครับ
ระดับปริญญาโทเนี่ยเขาจะไม่สอนในสิ่งซึ่งนักศึกษาอ่านเองได้ เขาจะมาอภิปรายเท่านั้นจากเล่มนั้นพวกเราเห็นว่าไงแล้วก็ถกกันเลยทางลึก
ครับ
ไอ้เรานี่ ต้องมาเลคเชอร์อาจารย์ มันดีกว่าอ่านหนังสือให้ฟังหน่อยนึงนั่นน่ะ
ครับ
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 เพราะคนไทยไม่อ่าน จะตามเลคเชอร์แล้วไปสอบฝรั่งนี่เขาถือในต่างประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาจะไม่สอนในสิ่งที่อ่านเองได้
อืม
ปริญญาเอกนี่เขาไม่ค่อยมี coursework ด้วยซ้ำอาจารย์เขาจะเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า research degree อาจารย์
ครับ
คือเข้ามาเริ่มทำวิจัยอย่างเดียว
ครับ Research Based ไม่มีการ
ครับ
ไม่ต้องไปเรียนห้องแล้วเพราะคุณมาทางลึกแล้วต้องไปเน้นวิจัยเลย
เรียนในห้อง ครับ
เนี่ยถ้า coursework จะมีก็นิดๆหน่อยๆพอให้มันแบบเรียนวิธีวิจัยทางวิชาการพอ
มันมีวิธีสนับสนุนการอ่านเรื่องของการวิจัยที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
documentary research ก็คือศึกษาจากเอกสารข้อมูลที่เป็นมันมีอยู่ในหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยแต่เป็นศึกษาอยู่ในเรื่องของการอ่านทั้งนั้นเลยแล้วก็มาประมวลมาแยกแยะมาวิเคราะห์แล้วก็มาสังเคราะห์
ครับ
ซึ่ง ทุกวันนี้ก็มีน้อยมาก นะครับส่วนใหญ่ก็จะวิจัยเชิงคุณภาพไปสัมภาษณ์เชิงลึกเป็น in-depth interview สัมภาษณ์ผู้ที่เป็น key informant เป็นผู้ที่ มีความรู้ทางนั้นโดยตรง แต่ documentary research ซึ่งตรงนี้เป็นผลกระทบอย่างใหญ่หลวงที่ทำให้คนได้ข้อมูลทำให้คนได้ทฤษฎี เอาไปใช้เยอะแยะมากมายที่ปรากฏเป็นสื่ออยู่ในตลาดทุกวันนี้ก็มันได้มาจากนักคิดนักวิจัยทั้งนั้นเลยแล้วได้มาจากเรื่องของ documentary research ทั้งนั้นเลย แต่การสัมภาษณ์เชิงลึกบางทีมัน ถามบุคคลคนนี้ไม่สามารถไปใช้กับคนอื่นได้ เพราะเขามีเฉพาะความถนัดเฉพาะตัวของเขาเอง
นี่ ผมได้ไอเดียในระดับรัฐบาลอย่างหนึ่งนะจ๊ะ
ครับ ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการหรือว่าใครที่เกี่ยวข้องนั่งดูเนี่ย
ครับ
ลองเอาไปคิดดูนะ ให้มีคณะกรรมการพิจารณาขึ้นมาว่า
ครับ
หนังสือเล่มไหนที่ดีนะบอกแล้วดีด้านนี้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  ให้เบิกกระดาษจากคลังของรัฐบาลเลย ไปพิมพ์ฟรี ค่า คุณอาจจะต้องเสียค่าลงพิมพ์ค่าการจัดการบ้างแต่กระดาษเนี่ยมันเป็นต้นทุนที่สูง
อืม
หนังสือเล่มนี้จะพิมพ์จำนวน 3,000 เล่มให้เบิกกระดาษไปได้ตามจำนวนนี้ เอาไปพิมพ์ฟรีเลย แล้วแต่บังคับว่าหนังสือเนี่ยคุณต้องขายราคาไม่เกินเท่าไหร่บาท มันจะถูกลงไปกว่าครึ่งของราคาที่ควรจะขายจริงๆ
อืม
เพราะรัฐบาลเห็นว่าเป็นหนังสือดี คนก็จะซื้อหนังสือดีในราคาถูกหนังสือซุบซิบดาราอะไรทั้งหลายนี่ เก็บภาษีให้เต็มที่ อยากมอมเมาอย่างนี้ก็ต้องเก็บหนักแล้วไปชดเชยไอ้หนังสือดีให้พิมพ์มันถูก เพราะหนังสือดีเนี่ยมันจะเป็นพันๆเล่มหรือหลายพันเล่ม
ครับ
นี่คือสิ่งที่รัฐบาลควรจะทำเป็นรูปธรรมเลย
แล้วหรืออยากจะทำยังไงให้หอสมุดชาติที่อาจารย์ว่าเนี่ยไปอยู่ที่ท่าวาสุกรี
หนังสือเล่มนี้
ให้ไปอยู่ในทุกจังหวัดมันมีสาขาได้ไหมเกิดผมอยากอ่านหนังสือตอนตีหนึ่งขึ้นมาเนี่ยทำยังไงผมจะได้อ่านหนังสือจากหอสมุดชาติ มันมาทางคอมพิวเตอร์ได้ไหมเพราะส่วนใหญ่ถ้าคอมพิวเตอร์มาแต่บทคัดย่ออาจารย์และงานวิจัยบทคัดย่อจะไปตามรายละเอียดต้องไปที่ห้องสมุด
ครับมันต้องสร้างจุดย่อยแล้วให้จุดย่อยนี่เป็นหนังสือดีด้วย
ครับ
นี่คือส่งเสริมระดับแล้วคิดแบบเรื่องง่ายๆขึ้นมาอีกสักเรื่องหนึ่งเนี่ย
ครับ
ส่งเสริมให้คนอ่านเนี่ยเอาเด็กนักเรียนเนี่ย หรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้เนี่ยมาประกวดพูดกันอาจารย์
ครับ
มาใครพูดว่าหนังสือเล่มนี้เล่มไหนดีเนี่ยนะ
ครับ
ใครพูดแล้วทำให้คนอยากอ่านมากที่สุดคนนี้ก็ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามไป
อืม ถึงแม้หนังสือนั้นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พูดเก่ง <laughs> อืม
นะ พูดว่าหนังสือมันดียังไงเนี่ย คือถ้าหนังสือไม่ดีมันคงพูดให้มันดีเนี่ยมันคงยาก
<laughs> ยาก
เพราะฉะนั้นมันจะต้องเลือกหนังสือที่ดี นะหนังสือทุกเล่มที่แต่ละคนเลือกมามันดีทั้งนั้น
ครับ
แล้วใครพูดแล้วน่าสนใจน่าอ่านมากกว่ากัน ก็มาแข่งกัน
อืม
พอคนฟังโอ้พูดชวนให้อ่านหนังสือเล่มนี้หมายว่าหนังสือเล่มนี้ก็น่าอ่านไอ้คนที่ไม่ได้ชนะเลิศมันก็พูดดีเหมือนกัน
ครับ อืม
ปรากฏหนังสือน่าอ่านทุกเล่มเลย
ครับ
และบันทึกไว้แล้วไปเผยแพร่กัน หรือเอาคนที่พูดชวนให้อ่านหนังสือดีๆเนี่ยเดินสายไปตะเวนพูดตามที่ต่างๆจัดสถานที่หรือพูดหน้าเสาธงให้เด็กนักเรียนพูด5 นาที ชวนอ่านหนังสือ แล้วให้รางวัลกับคนที่เข้ามาแข่งขัน มันก็เป็นการส่งเสริมไง นี่เรื่องง่ายๆลงทุนน้อยๆเนี่ย ไม่ทำ หรืออยู่กันทั้งกระทรวงไม่รู้ทั้งอะไรคิดไม่ออก นะ
คือบางทีผู้นำประเทศ ก็มีส่วนนะอาจารย์นะ
ครับ
อย่างบารักโอบามานี่ก็เป็นคนเขียนหนังสือ
ครับ
ดี
ครับ
นะส่วนผลงานเรตติ้งเขาจะเป็นไงก็ว่าไปนะแต่ว่าเขาก็เป็นต้นแบบนะ
คนอ่านหนังสือ
ครับ
แล้วเขามีภาพออกมาเนี่ยเขาจะเดินมีถือหนังสือนั่งอ่านหนังสือนี่มีตรงนี้อยู่นะครับแล้วอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยท่านหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็หาแผ่นดินอยู่ไม่ได้เนี่ยแต่ข้อดีของท่านหลายจุดที่ต้องชมนะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ช่วงที่ท่านเป็นนายกอยู่ก็มีแนะนำหนังสือ
อืม
ครับ
เป็นร้อยเล่ม
ครับ
ครับ
แล้วท่านก็ชอบเอาหนังสือขึ้นมาเอ่ยอ้างเนี่ยบ่อยครั้งเนี่ย ผมว่ามันเป็นยุคสมัยที่ทำให้คนตื่นตัวเรื่องหนังสือนี่เยอะมาก
ครับ
แต่เรียนตามตรงว่าเราไม่ค่อยได้ในยุคนี้เราไม่รู้ว่าผู้นำเราอ่านอะไร
อืม
ครับ
แล้วชอบแนวไหน
ครับ
มันผู้นำมันต้องส่งสัญญาณอาจารย์ว่าตัวเองเป็นนักอ่านแต่เห็นไปไหนก็ชอบเดินเข้าร้านหนังสือนะไป
อืม
ครับ
ต่างประเทศก็เดินเข้าร้านหนังสือเป็นอะไรต่ออะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ได้แค่นั้นอาจารย์ไม่ได้ออกมารณรงค์อะไรที่ทำให้คนรู้สึกว่าคุณอ่านหนังสืออะไร
ครับ
ฝรั่งเนี่ยเขาจะมี เรื่องราวว่านอกจากประกวดพูดที่อาจารย์ว่าแล้วเนี่ยเขามาทำเรื่องราวเป็นหนังสือด้วยอาจารย์หนังสือที่มันเปลี่ยนชีวิต
อืม
ครับ
หนังสือซึ่งปลุกพลังชีวิตเอาคนดังคนมีชื่อเสียงมาเนี่ย10 20 30 คนเนี่ยมาถามว่าหนังสือเล่มไหนที่คุณอ่านแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเนี่ยเขาก็ทำอาจารย์เขาก็ทำอีกเล่มหนึ่งออกมาได้
อืม
นี่ มันคงจะต้องเป็นเรื่องที่ รณรงค์กันในหลายๆมิตินะแต่ว่าแน่ๆคือการอ่านเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกอะไรมากมาย
อืม ครับ
เดี๋ยวถ้าโอกาสหน้าอาจารย์
ครับ
มีเวลานะอาจารย์ผมอยากจะชวนอาจารย์คุยเรื่องนี้เพราะมันจะมีว่าแล้วต่อไปกระดาษจะหายไปจากโลกนี้ไหมการอ่านผ่านอะไรนะแ
ครับ ครับ
ครับ
ต่วันนี้เวลาหมดแล้ว
ครับ
นะก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ฟื้นฟูสุขภาพ mornoppornt เข้าไปดูในเว็บไซต์นี้ให้ได้นะครับ mornoppornt.com จะมีความรู้เยอะแยะเลย
ครับ ครับ
นะแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์นิธินันท์อาจารย์พิษณุคราวหน้าพบกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดี
ครับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ